โดนช่องต่อว่าแมทภีรนีย์เผยสาเหตุทำไมไม่รับละครนาน 4 ปี ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยว่าดราม่าวิ่งเข้าหาตลอดสำหรับนักแสดงสาวสุดฮอตแมทภีรนีย์คงไทย โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เธอได้ไปออกรายการแฉ พร้อมทั้งพูดถึงประเด็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2018 แค่กระพริบตายังดราม่าและแมทยังได้เผยสาเหตุที่ตัวเองไม่รับงาน โดยมดดำพิธีกรได้ถามว่ามดดำวันนี้ผ่านมาแล้ว บางครั้งเคยท้อไหม ละครที่เราเล่นไม่ดัง หรือคนบอกว่ามีแมทภีรนีย์จะไม่ดู เราก้าวผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง แมทก้าวผ่านมาโดยการไม่รับอะไรเลย ไม่รับเลย เพราะกลัว ถ้าโดนคนเดียวเราทนไหว แต่ถ้าคนอื่นโดนด้วยมันไม่แฟร์กับเขาเลย ที่ต้องมาเกี่ยวเนื่องกับข่าวไร้สาระของเรา ไม่รับมา 3-4 ปีแล้ว ช่องต่อว่าตลอดว่ารับได้แล้ว คิดถึงอยากรับแต่ยังไม่พร้อม ช่วงที่ไม่รับละครเราก็ไปทำธุรกิจของเรา พอได้ถอยห่างจากวงการ เราก็พบความสุขอีกอย่างหนึ่ง เราเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ 12-13 ปี แต่พอถอยห่างออกมาแล้ว เราก็รู้สึกดี